ขอเดชะผลทานการกุศล ปิดนิมิตอุโบสถทศพล เริ่มลูกต้นกลางโบสถ์โชตรการ เป็นนิมิตลูกเอกเสกประสาท งามโอภาสมาเฉลิมสมสันฐาน เป็นนิมิตเตือนตาสาธุการ ทำกลางงานบุญพิธีผูกสีมา เกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็นให้เป็นใหญ่ รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขา ปิดนิมิตทางทิศบูรพา ให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกล ปิดนิมิตทางทิศอาคเนย์ ขอให้เทวาศักดิ์สิทธิ์พิสมัย ปิดนิมิตลูกทิศทักษิณศักดิ์สิทธิ์ชัย ให้สมใจได้สมบัติวัฒนา ปิดนิมิตลูกทิศหรดี ขอให้ชีวิตมั่นชันษา ปิดนิมิตทิศประกิมอิ่มอุรา ปรารถนาใดได้ดังใจปอง ปิดนิมิตทิศพายัพดับทุกโศก ในราชโรคในราชภัยร้ายทั้งผอง ปิดนิมิตทิศอุดรก่อนประคอง ได้เงินทองสมหมายทุกรายการ ปิดนิมิตทิศอีสานประการท้าย ให้สมหมายได้สุขทุกสถาน รวมเก้าลูกสุขใสจะเบิกบาน กว่าจะถึงนิพพานเมื่อนั้นเถิด